สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กค่ะ เรามา รู้ในเรื่องของ สิทธิ์คนละครึ่งละกันนะคะที่รัฐจะช่วยจ่าย 50% นะคะ มีใครได้สิทธิ์บ้างนะเงิน 10,000 บาทเนี่ยนะคะไม่ต้องพูดถึงแล้วนะ เปลี่ยนเนี่ยนายกคนที่32นะคะเขาจะเอาโครงการ คนละครึ่งนะคะกลับมาใช้ใหม่นะคะเราลองไป ดูไปชมในเงื่อนไขแล้วกันนะคะว่าอะไรยังไงบ้างนะคะยังจำกันได้หรือเปล่านะคะว่าเขาทำกันยังไงนะคะ ถึงจะได้นะคะคนละครึ่งไปใช้นะคะ เปิดเงื่อนไขลงทะเบียนคนละครึ่ง ใครได้สิทธิ์บ้างคนละครึ่ง 2568 เปิดเงื่อนไขคุณสมบัติลงทะเบียนร่วมโครงการใช้จ่ายคนละครึ่ง ช่วยรัฐจ่าย 50% ใครได้รับสิทธิ์บ้างจากกรณีที่นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยให้สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าวรัฐบาลอนุทินต้องการฟื้นคืนโครงการคนละครึ่งว่า กรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทยมีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้และทีมนโยบาย มีการพูดคุยกันว่านโยบายที่กระตุ้นเศรษฐกิจได้ในระยะสั้นจะมีอะไรบ้าง ซึ่งโครงการการ คนละครึ่ง ก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่อาจจะมีอะไรที่มากกว่านั้นเช่นเรื่องสิทธิประโยชน์ที่มากขึ้น ซึ่งเรามีการรับฟังโครงการต่างๆที่เป็นโครงการที่ดีในอดีตซึ่งโครงการเหล่านี้น่าจะนำมาต่อยอดได้และทำให้ดีขึ้น ข้อผิดพลาดของหลายโครงการที่ผ่านมาในอดีตไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยใดถ้าดีแต่ยังมีข้อผิดพลาดเราควรนำมาปรับปรุงสำหรับเงื่อนไขโครงการจ่ายคนละครึ่งนั้นประชาชนจะได้รับสิทธิ์ ภาครัฐร่วมจ่าย50%สำหรับค่าอาหารเครื่องดื่มสินค้าทั่วไปและค่าบริการนวดสปาทำผมทำเล็บ ค่าเดินทางโดยสารบริการขนส่งสาธารณะหรือขนส่งมวลชนสาธารณะยกเว้นฉลากกินแบ่ง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าบุหรี่ยาสูบนะคะวิธีการ ดำเนินโครงการคนละครึ่งปี 2568 นะคะประชาชนและร้านค้าลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง .com ตามวันและเวลาที่กำหนดนะเมื่อลงทะเบียนผ่านแล้วให้ดาวน์โหลดและติดตั้งแอปพลิเคชัน ดังนี้ประชาชนติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อใช้จ่าย ร้านค้าติดตั้งแอปพลิเคชันถุงเงินเพื่อรับชำระจากการขายสินค้าประชาชนจะต้องใช้จ่ายภายใน 14 วัน
คิดดูเลย
นับตั้งแต่
ทั้งหมดโยงไปจากวันที่
วันถัดจากวันที่ตนได้รับ SMS แจ้งเตือนสิทธิ์หรือวันที่เปิดให้เริ่มใช้จ่าย
เขาจะรู้ว่าเป็นการ ซึ่งพระนี่ตั้งจิตแล้วด้วย ต้องไปจับกัน
ตามโครงการ
เพื่อยื่นให้อินเตอร์โพล
ภาครัฐร่วมจ่ายค่าอาหารเครื่องดื่มและสินค้าทั่วไป
นี่คือความสำคัญ ในหลายๆเรื่องเขาไม่เคย
ผ่านฝ่ายของผู้ซื้อร้อยละ
เขาไม่เคย
50 ทั้งนี้ไม่เกิน
การ ใช้จ่าย ค่า
150 บาทต่อคนต่อวัน
หาทำจัด
หรือไม่เกิน 3,000 บาท ต่อคนตลอดระยะเวลา
จิตวิญญาณ ที่
ร่วมโครงการคุณสมบัติผู้ที่ลงทะเบียนคนละครึ่ง 2568 อายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีสัญชาติไทย ไม่ เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการ เงื่อนไขการใช้สิทธิ์คนละครึ่ง 2568 ประชาชน รัฐ
ใครก็ตามที่เคยช่วยเรา
เงื่อนไขการใช้สิทธิ์คนละครึ่ง 2568 ของประชาชน
บางคนเป็นอธิบดีกรมสรรพากร
รัฐช่วยจ่าย 50% ผู้ที่ได้รับสิทธิ์จ่ายเอง
มา
50% โดยใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตัง
ใน นำเป็นยาใช่ไหม
จำกัดสิทธิ์ไม่เกิน
แล้วเยอะแยะ
150 บาทต่อวัน ไม่หักสิทธิ์หากใช้ไม่หมดในแต่ละวัน โดยระบบจะคืนสิทธิ์ที่ไม่ได้ใช้เข้ายอดรวมผู้รับสิทธิ์และจะคำนวณสิทธิ์ใหม่
หลายคน แต่ทำความจริงแล้วไม่มีประโยชน์เพราะว่า
ในเวลา 6 นาฬิกาของทุกวันใช้สิทธิ์ได้ที่ร้านค้าที่ร่วมโครงการเท่านั้น
เขาเป็นพ่อค้า แต่เขาทำให้
สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ตั้งแต่เวลา
ปลอดภัย
6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ไม่สามารถใช้สิทธิ์นอกเวลาดังกล่าวได้อย่างไรก็ตามโครงการคนละครึ่ง 2568 ในรัฐบาลอนุทินนั้นจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมอย่างไรนะ จะนำเสนอให้ทราบอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะว่าเขาเปิดให้ลงทะเบียนอะไรอย่างไรนะคะเดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้ได้สดับรับฟังค่ะกับเงื่อนไขการลงทะเบียน
เปลี่ยนนิสัยบาง
คนละครึ่งนี่ค่ะที่จะนำมาปัดฝุ่นในยุครัฐบาลอนุทินนะคะ
เคยลำบากใครไม่แล้ว เปลี่ยนใจ
ขอบคุณที่มารับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับหลายๆเรื่องราวกับหลายๆสาระที่นำมาฝากไว้ตรงนี้ค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
วันนี้